สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ครับ 2569 นะครับ ได้พักเต็มอิ่มนะ เมื่อคืนนี้ก็ ไม่มีบอลนะ อาจจะมีบอลนะ แต่ว่าเราเอาร่างกายของเราพักก่อน <laughs> เพราะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะต้องยาวอีกนะครับ รวมถึงไปอาจจะเป็น week หน้าด้วยนะ ที่เราจะต้องอดหลับอดนอนกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลย ขอไลค์ก่อน ใครยังไม่ไลค์ไลค์ก่อนนะเมื่อวานนี้ขอไลค์ไปมา 700 กว่าเลยนะฮะ โอ้พี่น้องช่วยดันให้ถึงพันได้ไหมวันนี้ขอตั้งแต่ต้นคลิปเลยฮะกราบ <laughs> ไลค์นะครับ ยอดไลค์ยอดแชร์ยอด Subscribe นี่มีส่วนสำคัญนะครับ ยอดการดูคลิปกันยาวไม่กดข้ามโฆษณาผมต้องยอมรับจริงๆว่าโฆษณาเยอะมากครับ แต่ก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่ช่วยกันดูนะฮะช่วงโฆษณาก็ไปหาอะไรทำกันก่อนนะ อย่าไปกดข้ามอันนั้นคือรายได้เลยนะ ยอดการดูคลิปกันยาวๆไม่กดข้ามโฆษณานะครับ เรื่องของการไลค์การแชร์ การเม้นอะไรเข้ามาเนี่ย ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่าง YouTube เขาดันหมดเลยฮะ ยิ่งถ้าเผื่อมีโฆษณามากแสดงว่าช่องได้รับความสนใจมาก ก็ถือว่าพี่น้องอะแหละ เป็นตัวสำคัญเลยในการที่จะ ทำให้ช่องมันขับเคลื่อนต่อไปได้นะครับ ถ้าเผื่อทำช่องแล้วไม่มีโฆษณาเข้ามาอันนะรอวันดับ อันนี้ก็ถือว่าโฆษณาเยอะหน่อย ต้องกราบขออภัยในความไม่สะดวกนะ แต่ก็ต้อง ช่วยๆกันนะ <laughs> คนไทยร้องขอนะยังไงช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยวันนี้ขอถึงพันเลยเนี่ยแหมเมื่อวาน700กว่า วันนี้สักพันนึงนะพี่น้องนะครับอ่ะขายของก่อน วันนี้เป็นเพียวเล่นะฮะนี่สกอตเพียวเล่นะครับ เป็นเบอร์รี่รสเข้มข้นสกัดนะครับ ที่มีทั้งเนื้อโกจิเบอร์รี่นะฮะเป็นเบอร์รี่เข้มข้นที่ ช่วยเรื่องของวิตามิน A บำรุงสายตาพี่น้องนะ นี่สกอตเพียวเล่นะครับ เขาอะเป็น young เขาเรียกว่าเป็น young berry young berry นี่จะเป็นเบอร์รี่ที่ยังไม่ได้แก่เต็มที่ไอ้ตรงนี้จะมีวิตามินมีโปรตีนสูงนะครับมีวิตามิน A สูง แล้วก็วิจัยแล้วมันช่วยเรื่องการที่พวกเราเข้ากันเลย บางคนมือถือบางคนใช้ iPad บางคนดูจอคอมพิวเตอร์นะครับ กลางคืนบางทีไฟไม่พอทำให้ปวดตรงปวดตาไอ้ตัวนี้ช่วยได้ แล้วตัวผมเองด้วย นี่เช้านี้จะจัดเป็นแบบเย็นๆก็ได้นะ โอ้โห แล้วก็มีเนื้อไม่อยากให้เห็นไหมขออนุญาตนะ <laughs> มันไม่ได้หวานแบบโดดนะ กลมกล่อมนะครับ แล้วก็มีเนื้อเบอร์รี่ อร่อย ชื่นใจต้องดูแลตัวเองด้วย บางทีบางอย่างเราก็ เอาสิ่งที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เข้าตัวเองฮะ <laughs> ความหวานยังหอมอยู่ติดอยู่เลยครับ โอ้ใช่แล้วดูแล้วสายตาดีขึ้นเลยเปล่าเปล่าหยอกหยอก <laughs> อ่ะก็ฝากไว้ในช่องสินค้าด้วยแล้วกันนะครับสกอตเพียวเล่นะจะมีขึ้นมาเป็น QR code ก็สนับสนุนช่องก็ได้รวมถึง AA อยู่ที่21นะฮะ ที่ทีมงานที่มีคุณภาพแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องประกันชีวิตกว่า 30 ปีนะก็ทักไลน์กันมา TONT CRAB ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับทั้งเรื่องหมูกระจกไร้พ่ายเครื่องกรองน้ำ หมึก แก้ว ได้หมดเลยนะทักไลน์กันมา อ่ะ <coughs> หลังจากได้คู่ชิงแล้วนะเมื่อวานก็มีคำถามมา อย่างนี้พี่น้องบางทีผมตอบไม่ทันนะเมื่อวานเสร็จแล้วก็ไปประชุมตรงค่ำเลยเมื่อวานกว่าจะกลับมายังไม่ได้ตามไปกดไลน์ไปอ่านแล้วแต่มีอ่านผ่านๆบ้างแหละตอบช้าแล้วไหนไปว่าแล้วกันเนาะก็มีถามว่าพี่ทำไมเซมินโญ่ถึงลงได้ นะครับทำไมเซมินโญ่ลงได้ เซมินโญ่เขาลงทะเบียนก่อนรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะฮะ การที่นักเตะใหม่จะเข้ามาต้องลงทะเบียนก่อนรอบรองชนะเลิศนัดแรก วันก่อนนั้นเซมินโญ่ก็เล่นใช่ไหมจำได้ป่ะก็เล่น แล้วก็ พอนัดแรกเขาก็ได้เล่นนะครับทีนี้เขาก็เลยสามารถที่จะลงได้พี่น้องหลายคนบอกโอ้ทำไมถึงลงได้เคยเล่นแล้วให้ทีมเก่าแล้วเนี่ยมันเป็นกฎกติกานะครับแต่มาร์คเคฮีฮะที่ตอนนี้ อาจารย์เป๊ปกำลังโวยวายใหญ่เลย อยากจะเอาลงฮะให้ช่วยเปลี่ยนกฎให้หน่อยกูคิดงง อาจารย์เป๊ปมึงบ้ามึงงงไงวะ ไปบอกให้พรีเมียร์เปลี่ยนกฎเพื่อที่จะเอามาร์คเคฮีลงในรอบรองชนะในรอบชิงชนะเลิศก็ในเมื่อมาร์คเคฮีมาไม่ทันในรอบรองชนะเลิศนัดแรกเพราะนั้นก็ไม่มีสิทธิ์ลงครับ ไม่มีสิทธิ์ลงแล้วถ้าเผื่อ FA เปลี่ยนกฎนะมึงโดนด่าแน่ นี่ไปจะไปยื่นอุทธรณ์ไปให้เขาเปลี่ยนกฎเพื่ออะไรเนี่ยมันเขาเรียกว่าอยู่เหนือกฎจนเคยตัว ถูกไหมไอ้คดีหลายๆคดีนี่ก็ยังเงียบยังช้ายังอืดอยู่เนี่ยอยู่เหนือกฎจนลืมตัวจำเป็นนะอันนี้ก็ต้องขออนุญาตพูดตรงๆนะเพราะฉะนั้นคุณไม่ควรนะก็คุณส่งนักเตะไม่ทันส่งรายชื่อไม่ทันคุณก็ต้องยอมรับอ่ะ ถูกไหมคุณช้าเองอ่ะไม่มีใครเขาช้ากับคุณคุณช้าเองแล้วกฎระเบียบมันมีมาแบบนี้อยู่แล้ว กฎระเบียบมันตั้งไว้อย่างนี้อยู่แล้วจะมาแหกเพื่อให้ทีมคุณเหรอผมว่าคุณฝันไปฮะคุณอย่านึกว่าเงินง้างอะไรได้หมดนะ จริงๆอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆฮะ กฎกติกาเขาบอกว่า จะต้องส่งรายชื่อก่อนรอบรองชนะเลิศนัดแรกซึ่งคุณไม่ทันก็คือจบ นะแล้วก็อย่างนี้อันนี้เรื่องของเป๊ปละช่างแม่งเราเตะวันที่22นะ22มีนาคมเวลาระบุแล้วนะพี่น้องโห 5 ทุ่มครึ่ง ผมไม่ต้องจัดนะ meeting ไม่ไหวอาจจะไปแชร์ไปแจมกับคนอื่นนะ จัดไอ้โหเพราะพี่น้องหลายคนคงจะไม่สะดวกแหละผมเข้าใจตามนี้ นะเพราะว่ามันดึกจริงแล้วมันเป็นวันอาทิตย์รุ่งขึ้นท่านจะต้องอาจจะต้องมีภารกิจส่งลูกหลานอะไรเงี้ย ก็เลยไม่เป็นไรไว้ค่อยว่ากันแล้วกัน นะครับการเข้าชิงของ Arsenal กับแมนซิตี้เนี่ยมันส่งผลอะไรหลายอย่างนะพี่น้อง อย่างแรกเลยฮะจำได้ไหมที่ผมบอกว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้เราน่าจะไม่เราพรีเมียร์ลีกน่าจะได้5ทีมเหมือนเดิม เพราะตอนนี้พาเลทเข้าไปสู่รอบ16ทีมน็อกเอาท์นะเหลือตัวของนิวคาสเซิลจะต้องเตะคาราบักเพย์ออฟ นอกนั้นเข้าไปหมดแล้วนั่นก็เลยทำให้ค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยและยิ่งในยูโรปาแอสตันวิลล่าก็ทำผลงานได้ดีเข้า ตัดเชือกเหมือนเข้าไปแบบ อัตโนมัติเหมือนกันนะ ก็ทำให้ค่าสัมประสิทธิ์ของทีมจากอังกฤษจะดีขึ้นอีกฮะ จะดีขึ้นอีกและมีแนวโน้มว่า5ทีม อันดับ1ถึง5ในพรีเมียร์ลีกมีโอกาสที่จะไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีหน้า ตอนนี้เอาถึง5แล้วนะปีแล้วก็5เหมือนกันนะฮะและมีที่มี6เพราะว่าตัวของสเปอร์ไปคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเลยกลายเป็นทีมที่6นึกออกไหมนึกออกไหม แอสตันวิลล่าเองครับถ้าเขา ยังเกาะติดอยู่งี้อยู่เขาก็มีสิทธิ์นะแต่ถ้าเบื่อเขาไปคว้าแชมป์ยูโรปาลีกปั๊บ เขาก็ได้สิทธิ์ทันทีเลยนะครับเพราะนั้นตอนนี้คู่ชิงในคาราบาวคัพเนี่ยมันก็เลยจะส่งผลให้ทีมอันดับรองๆต่อไปเนี่ยมีโอกาสครับที่จะ ติด ไปเล่นบอลยุโรป เนื่องจากอะไร 1-5 ไปใช่ไหม6ไปยูโรปา 7-8 เนี่ย ถ้าบอลถ้วยเนี่ยคือถ้าเผื่อบอลถ้วย ทีมเนี้ยการันตีไปเตะในคอนเฟอเรนซ์ลีกก็เท่ากับว่า ทั้งสองทีมทั้ง Arsenal กับแมนยูกับแมนซิตี้เนี่ย จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนเพราะนั้นสิทธิ์มันจะตกอยู่กับทีมอันดับ 7-8 นะ7ได้ไปใช่ไหม7ได้ไป6ไป คอนเฟอเรนซ์6ไปยูโรปา7ไป ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์เพราะอาจจะลงมาถึงอันดับ8ด้วย อาจจะลงมาแบบนี้ด้วยฮะ เพราะนั้นก็ ตอนนี้ต้องเตะกันนะอันดับที่อยู่อันดับ10อะไรพวกนี้คงต้องเตะกันเพราะมีโอกาสนะและเดี๋ยวใน FA ครับอีก <laughs> ใน FA ครับอีก มันก็มีอะไรหลายอย่างเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นความสนุกสนานในการแข่งขันในปีนี้ นะเพราะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูแล้วกันนะฮะโควต้าในตอนนี้ค่าสัมประสิทธิ์เราค่อนข้างที่จะดีมากๆนะฮะดีกว่าทีมอื่นๆพรีเมียร์ลีกดีกว่าทีมอื่นๆในยุโรปเยอะมากเพราะบางทีมนะอย่างลีกบางทีมเนี่ยส่งไปหลายทีมเหมือนกันนะแต่ตกรอบระเนระนาดเลยฮะ ผมทำไว้วันนั้นอยู่ไหนวะ ตกรอบระเนระนาดเลยเพราะนั้นเท่ากับว่าผลงานในพรีเมียร์ลีกดีก็เลยจะส่งผลให้ โอกาสที่จะ ไป ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีหน้าก็จะ5ทีมมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของ โปรแกรมที่เราจะต้องเตะในวันเสาร์นี้ฮะ 4 ทุ่มพี่น้องเตะก่อนนะ เตะก่อนซิตี้แล้วก็เตะพร้อมกับแอสตันวิลล่าด้วยนะโปรแกรมในวันเสาร์นี้เราจะเปิดบ้านเจอกับ แมวดำซันเดอร์แลนด์นะ ที่เคยตะปบเราในนาทีสุดท้ายในแมตช์แรกที่เราไปเจอกันนะ แมตช์แรกที่ไปเจอที่สเตเดียมออฟไลน์เรา เสมอเขา 2-2 ฮะถูกเขายิงนำก่อนเราก็ยิงแซง1ยิงแซงเป็น 2-1 นะโดยทอสซา นาทีบาปฮะ 90+4 เยอร์วอบบี้ยิงไป แย่งแต้มเราโอ้โห เสมอแบบนักเตะเราแต่ละคนหน้าแบบไม่ดีเลยฮะกองเชียร์ด่ากันนะจำได้ไหม เสมอซันนะเอาแล้วเสมอแต่ตอนนั้นซันแลนด์แม่งเล่นในบ้านโคตรดี ที่เคยบอก สถิติในบ้านดีมากเลยการอิจากก้าอะไรพวกนี้ ดีมาก วันเสาร์นี้จะเป็นวันที่เราจะต้องเอาแต้มคืนจากซันเดอร์แลนด์นะ จะต้องเอาแต้มคืนจากซันเดอร์แลนด์เพื่ออย่างน้อยๆฮะเราไม่รู้ว่าไอ้ แอสตันวิลล่าจะเตะก็เป็นยังไงแต่ตอนนี้เรารู้ว่าเรานำแมนซิตี้6แต้ม เรานำแมนซิตี้6แต้มแมนซิตี้จะเตะกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์ครับ ซึ่งถ้าเผื่อเราเก็บซันเดอร์แลนด์ได้ก่อนเราจะนำซิตี้9แต้ม เพราะฉะนั้นสำคัญและทุกอย่างมันอยู่ในมือเราฮะอย่างที่พี่ต้าบอกฮะเราต้องเดินไปเอาถ้วยฮะไม่ต้องรอให้ถ้วยมันมาหาเราฮะ เดินไปเอาถ้วยเดินไปเอาถ้วยก็คือเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆแล้วก็มุ่งหน้าสู่ชัยชนะมุ่งหน้าเก็บ3แต้มไปเรื่อย เดี๋ยวจะเดินไปหาถ้วยเอง โอกาสอันดีฮะเราไม่รู้นะว่าลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้จะเป็นยังไงฮะ ก็ได้แต่ฝาก <laughs> พรีๆด้วยถูกไหมมันก็ต้องเป็นวิถีการเชียร์บอลแหละใช่ป่ะ ซาเลนเองครับใน5แมตช์หลังสุดพี่แกก็ชนะ3แพ้2นะขณะที่ Arsenal เราก็5แมตช์หลังสุดชนะ4แพ้1ก็คือแพ้แมนยูนะครับ เอมิเรตครับจะเปิดสนามในการเจอกับ ซันเดอร์แลนด์นะฮะทีมอันดับ 8 นะฮะ ถามว่าเขามีลุ้นบอลยุโรปไหมมีลุ้นนะครับ ทุกแต้มเขาก็ยังต้องเอาอ่ะ ทำเป็นเล่นไปนะฮะ นะของเราครับ5นัดหลังสุดครับรวมทุกการชนะ3เสมอ1แพ้1นะอยู่ในเส้นทางของแชมป์ลีกด้วยเข้าชิงคาราบาวครับเป็นขวัญกำลังใจแล้วด้วยแล้วก็เดี๋ยวรอรอบ16ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ผลงานในบ้านค่อนข้างดียกเว้นแมตช์เดียวที่ไปพลาดท่าถูกผีหลอก 3-2 นะ อันนั้นน่ะแหมถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับขณะที่ซันแลนด์ครับเกมในบ้านแข็งแกร่งมากๆครับแต่เกมนอกบ้าน นอกบ้านค่อนข้างที่จะ จะพูดว่าไงดีฮะดีบางนัดแต่ส่วนใหญ่แล้วหลายๆนัดนอกบ้านไม่ดีแล้วเขาขาดนักเตะหลายคนด้วยฮะนะเขาจะมีช่องโหว่ให้เราได้เจาะนะวันก็ต้องดูกันว่าพี่ต้าจะส่งชุดไหนก่อนสำคัญคือพี่ต้าจะส่งชุดไหนก่อนนะของเราเกมรุกเราดุดันอยู่แล้วครับเกมรับเราเหนียวแน่น นะลุกดุรับแน่นทีนี้เราก็จะเจอกับ ซันเดอร์แลนด์ที่ถ้าเผื่อเล่นในบ้านนี่จะแบบหูฮึกเหิมมากแต่เวลาออกนอกบ้านทีไร แมวดำจะกลายเป็นแมวเหมียวไง <laughs> นะแมวดำจะเป็นแมวเหมียวฮะ ตอนนี้เราต้องรอเช็คความฟิตของบูโยซาก้าแล้วก็มาตินเอเรนการ์ดนะฮะแล้วก็อาจจะมียูเลนทิมเบอร์ด้วยเพราะว่าเมื่อวานนี้ ภาพการซ้อมไม่มีฮะไม่มีโอเดนการ์ดไม่มีทิมเบอร์ แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของแท็กติกเรื่องการเช็คสภาพอะไรมากกว่า นะเพราะนั้นก็ ต้องดูในวันพรุ่งนี้ นะครับเดี๋ยววันนี้ช่วงเย็นๆพี่ต้าจะมีสัมภาษณ์เดี๋ยวผมจะเก็บมาให้แล้วก็พวกเราต้องแอบส่องนักเตะที่เดินไปโรงแรม <laughs> ก็เป็นอย่างนี้แหละก็ต้องไปแอบส่องนักเตะที่เดินไปโรงแรม ดีอย่างที่ว่าเราเตะ กับลีดเสร็จปุ๊บนะเราเตะในบ้านกับเชลซีใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ต้องเดินทางไปไหนฮะรออยู่รอบ้านเลยเจอซันเดอร์แลนด์เพราะนั้นถือว่า โอเคกว่าครับตอนนี้ถามว่าแรงจูงใจเราสูงมากฮะ แรงจูงใจในการที่เราจะต้องเก็บ3แต้มให้ได้แล้วก็บรรยากาศต่างๆเนี่ยมันเอื้อฮะโดยเฉพาะการที่เราผ่านเข้าสู่รอบชิงคาราบาวครับเนี่ยมันก็ทำให้ขวัญกำลังใจมันพุ่งสูงปรี๊ดนะฮะ ใครเคยเล่นวินดิ้งใครเคยเล่นCM บ้างอะ Manager อะไรพวกนี้เห็นไหมคว้าแชมป์อะไรสักอย่างหนึ่งหลอดนักเตะแม่งเขียวอีเลยฮะเขียวเขียวเลยเนี่ย สภาพดินเขียวเลย แล้วก็ทีมของเราเนี่ย มันดีอย่างมันไปด้วยกันทั้งทีมฮะ ผมเนี่ยดูบรรยากาศหลังเกม ช่วงที่ คายแหวนยิงผมดูหลายรอบมากเลย ผมดูมีนักเตะคนไหนว่าที่แบบไม่ไปมันไปหมด <laughs> วิ่งเข้าไปในสนามไปกอดกับแสดงความยินดีกับคายแหวนหมดทุกคนเลย ตัวสำรองตัวที่เพิ่งเปลี่ยนตัวอะไรกูเหนื่อยไม่รู้กูวิ่งไปดีใจกับเพื่อนหมดทำให้เห็นถึงบรรยากาศที่ดี นะครับแรงกระตุ้นตอนนี้ดีมากๆครับแล้วก็การที่ซันเดอร์แลนด์เคยทำเราเจ็บไว้ด้วยการมาฉกแต้มเพราะฉะนั้นพี่ต้าจะต้องเอาคืน พี่ต้าจะต้องเอาคืนและมันเป็น โจทย์ที่มีคำตอบเดียว โจทย์ที่มีคำตอบเดียวไม่ใช่ชนะเสมอหรือแพ้ก็ได้ไม่ฮะ โจทย์นี้คือชนะครับต้องชนะและ3แต้มอย่างเดียวเท่านั้นนะพี่ต้าจะต้องใส่ตรงนี้ให้กับลูกทีม เพื่ออะไรอย่างที่ผมบอกไงกับแอสตันวิลล่าไม่เท่าไหร่แต่กับแมนซิตี้อ่ะซึ่งแมนซิตี้จะเตะกับลิเวอร์พูล และปัญหาเขาก็นู่นนี่นั่นกองหลังเขาก็นู่นนี่นั่นนะ โอกาสจะโดนพี่ๆอัดซึ่งฟอร์มกำลังดีก็มีถูกไหม อย่าให้ดีแตกนะอย่าดีแตกนะ <laughs> อย่าดีแตกนะเพราะถ้าพลาดพลั้งขึ้นมาเราหนีไป9แต้มก่อนเนี่ยให้เขาเหนื่อยให้เขาเหนื่อยหนักๆเลย นอกจากเหนื่อยใจแล้วเหนื่อยกายด้วยถูกป่ะเพราะนั้นโอกาสเราเจอกับซันเดอร์แลนด์น่ะ มันต้องเอาอ่ะนะครับแล้วก็เดี๋ยว week หน้ากลางสัปดาห์เลยนะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดอ่ะอันนั้นมันก็ต้องว่ากันอีกทีแต่โดยทรงโดยรวมแล้วแมตช์มันค่อนข้างเอื้อกับเรา เพราะฉะนั้นโจทย์นี้คือคำตอบเดียวคือชนะครับ ต้องชนะ ไม่มี โอกาสคว้าชัยสูงครับแล้วก็แต่ว่าก็อย่าลืมฟุตบอลมันก็มีอะไรเซอร์ไพรส์ได้ตลอด นะ เจอกันในพรีเมียร์ลีกครับทั้งหมดเลยเนี่ย35นัด นะครับตั้งแต่เป็นพรีเมียร์ลีกนะเจอมาทั้งหมด35นัดครับเราชนะ21แพ้ไป4แล้วก็เสมอไป10นะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยที่เจอกันเนี่ย เราไม่แพ้เลยนะฮะ ชนะ3เสมอ2นะครับแต่ว่าที่แบบแหมทำให้รู้สึก หงุดหงิดก็คือแมตช์ที่เขา เสมอเราอ่ะ 2-2 อ่ะนอกนั้นนะเมื่อฟุตบอลเอฟฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เราต้องย้อนกลับไปปีนู่นเลย2005 2006อ่ะ เราก็ชนะเขาในบ้านเรา 3-0 นะฮะ2006 2007 เราบุกไปชนะเขาที่บ้าน 4-1 แล้วก็เราก็ชนะเขาในบ้านเรา 2-0 นะครับ เจอกันในลีกครับปี 2021 นะเราก็ชนะเขา 5-1 5-1 เพราะนั้นซันเดอร์แลนด์เนี่ยก็ไม่ได้เจอกับเรามาประมาณสัก ปี 2022 นี่ 2026 ก็ประมาณ 4-5 ปีนะถึงจะได้เจอกันเมื่อตอนที่ต้นฤดูกาลเราก็เจอไปแล้วเขาก็เสมอกับเรา 2-2 นะครับเพราะฉะนั้น อ่ะก็อย่างที่บอกแหละ มันไม่มีข้อแม้อื่นเลยใดๆไม่มีข้อแม้ใดๆเลยที่ เราต้องเก็บ3แต้มฮะ พี่กนิชก้ามีอาการเจ็บข้อเท้านะ ankle ฮะอันนี้เข่านะ ankle ข้อเท้า บางทีจำสับสนพี่น้องอย่าว่ากันแล้วกันนะ นี่เข่าฮะ ankle ข้อเท้าครับกนิชก้ามีอาการเจ็บข้อเท้าพอเขาแต่ว่าแมตช์ล่าสุดนี้เขาเล่นในบ้านเขาชนะเบอร์ลี่ไงแต่ว่าเบอร์ลี่อ่ะ นะชนะเบอร์ลี่ไป 3-0 แต่เบอร์ลี่ของสกอตต์ปาร์เกอร์พร้อมแล้วที่จะลงอ่ะลงอาจจะลงไปพร้อมกับวูฟอ่ะ แต่อันดับ3เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเวสต์แฮมจะไหวไหมนะ มีทั้งตัวของเบอร์ทานเจาเล่ด้วยครับแล้วก็เปโดวาแล้วก็ออสมาอาเดเลเต้อันนี้ก็เป็นตัวเจ็บของเขานะเพราะนั้นก็ การขาดกานิชก้าเห็นผลเหมือนกันเห็นผลเหมือนกันนะครับของเราเช็คความฟิตครับบุกโยซาก้านะครับแล้วก็มาตินเอเดนการ์ดนะแต่บุกโยซาก้าอย่างที่บอกฮะโอกาสที่จะหายกลับมาเนี่ย พิต้าอาจจะยังไม่เสี่ยงน่าจะเก็บเอาไว้ในแมตช์ที่จะเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ น่าจะเก็บไว้นะ ในแมตช์ที่จะเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์มากกว่าเพราะเราไปเยือน นะไปเยือนแล้วค่อนข้างสำคัญด้วยนะครับ ส่วนของมิเกลเมโนอาจจะต้องพักยาวฮะนะต้องพักยาวไปนิดนึงก็เสียดายนิดนึงฮะก็มาดูแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้รีจิสเดอะบริสครับผู้จัดการทีมซันแลนด์เจอกับมิเกลเรต้าเขาจะจัดตัวผู้เล่นยังไงและตัวเราเองด้วยฮะ ว่าเราจัดตัวผู้เล่นอย่างไรเช่นเดียวกันครับผู้เล่นกลางสัปดาห์เราก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่พอสมควรนะ ที่เจอกับเชลซีฮะยกเว้นเคป้าเคป้าอาจจะได้พักนะฮะ แล้วก็ให้พี่ดาวิดระยะเล่นนะแต่แผงหลังนี่เราจะจัดยังไง แผงหลังเรามาที่เจอเชลซีเรามีทั้งทิมเบอร์ซาลิบามากันเยอะแล้วก็เปโลครบเลยฮะ ครบครันเลยนะก็ดูว่าพี่ต้าจะ rotation อย่างไรเพื่อไม่ให้นักเตะช้ำฮะกลางเราซูบิเบนดี้พี่ข้าวรวมถึงเอลเซ่ฮะ นะมาดุยเก้มาตีลี่วิกเตอร์ยงเลสนี่แหละครับเราต้องดูว่าพี่ต้าจะเปลี่ยนยังไง มาตี้จังแบบแมตช์ของ ตำแหน่งของมาตี้เอาเท้าซาลงไหม นะเยอเคเลสจะเปลี่ยนเป็นคาแวดหรือเจซุสลงก่อนไหมฮะตอนโนนี่มาดูเก้คงต้องทางขวาก่อน นะกองกลางเรายังไงพี่ข้าวมีอาการเหนื่อยไหมจะต้องเปลี่ยนไหมอันไงโอ้โหเนี่ยมันมีสำคัญและการขาดมิโน่ไปก็มีส่วนนะ แต่เรายังมีนอกาดอยู่ฮะ อาจจะต้องเป็นส่วนผสมกันอยู่ต้องเช็คความฟิตกันอีกทีนะริคาโดคาราฟิดี้วันนั้นเห็นวิ่ง speed ไปดีใจกับไคฮาแวร์ตคิดว่าน่าจะพร้อมนะเสาร์นี้คิดว่าน่าจะได้ลงแทนเปโลฮะ มากันเยกับซาลิบาอาจจะได้พักกระบะพี่เสือเป็นไว้อาจจะได้มาแทนพี่มนุษย์ไม้ไหมให้มนุษย์ไม้ได้พักไหมอันนี้มันก็เดี๋ยวเราก็ต้องตามเช็คอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโดยเฉพาะกับบทสัมภาษณ์ ในช่วงเย็นวันนี้นะ ก็สำคัญนะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกันนะ เอาพูดตรงๆนะแมนซิตี้มีโปรแกรมที่หนักกว่าเราเราเองเจอโปรแกรมหนักไหมแต่มันหนักแต่มันไม่หนักมากไง มันอยู่ที่เราว่าเราจะไงครับเดี๋ยวเราจบแมตช์นี้นะพี่น้องผมจะชี้ให้ความสำคัญตลอดเลยฮะ จบแมตช์นี้นะวันที่7เราจะเจอซันเดอร์แลนด์ใช่ไหมแล้วก็13เราจะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด เบรนท์ฟอร์ดจบปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่องว่างไม่ใช่ช่องว่างมันจะมี FA ครับมาคั่นซึ่งเราเตะในบ้านจากวีแกนตรงนี้แหละเรามีโอกาสที่จะ rotation ได้ นะมีโอกาสที่จะ rotation ได้กับ นักเตะของเรานะครับก่อนที่จะอย่างที่ผมบอกพอเตะกับ วีแกนเสร็จปั๊บเนี่ยเรามีแมตช์ที่เลื่อนมา จากวันที่21มีนาเพราะเราต้องเตะชิงคาราบาวครับ22มีนามาเขาจะเลื่อนโปรแกรมมาวันที่19ฮะ เพื่อที่จะให้เราไปเตะกับวูฟซึ่งถามว่าดีไหมโอ้เอา นะ เอา3แต้มก่อน 3แต้มก่อนก็แล้วเรามีโอกาสที่จะ rotation ด้วยอย่าลืมนะเดี๋ยวเราเตะกับสแลนจบเนี่ยไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดกลับมาบ้านเตะกับวีแกนใน FA ครับซึ่ง นะก็น่าจะโลแหละโลแหละต้องโลแน่ๆแล้วก็ไปเตะกับวูฟ นะไปเตะกับวูฟแล้วก็ถึงจะไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันที่22นี่แหละครับก็เดี๋ยวต้องดูกันว่า พี่ต้าจะจัดทีมยังไงอันนี้สำคัญนะในการที่เราต้องประคับประคองนักเตะ ไม่ให้ช้ำมากไปเห็นไหมนักเตะบางคนหลายๆคนที่ช่วงแรกๆอ่ะ เล่นหนักๆหนักๆเข้า บูโยสกาเล่นหนักๆจนป๊อกอยู่ๆไปเลยนะ ไม่มีสาเหตุอ่ะขนาดรอนวอร์มอ่ะมีอาการเจ็บปุ๊บแล้วไปเลยฮะแมตช์ได้พลาดมาแล้วแมตช์ที่แล้วก็พลาดก็ไม่รู้เลยว่าเดี๋ยวจะยังไง เนี่ยมิเกลเมริโน่เหมือนกันนะ อย่างพวกเนี้ยริคาโดคาราฟิลลี่เนี่ยพวกเนี้ยที่ต้องใช้ speed เยอะๆใช้พละกำลังเยอะๆมนุษย์ไม้ ที่ใช้พละกำลังเยอะ พอมาถึงจุดปุ๊บมัน มืดทันทีเลยนะเพราะนั้นก็เดี๋ยวก็ต้องตามดูพิต้าแล้วกันนะว่าโปรแกรมเขาจะทำยังไงมาดูของฝั่งแมนซิตี้บ้างฮะ ซิตี้นะถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบต้องหนักหน่อยฮะ นะเดี๋ยวเขาจะต้องไปเยือนลิเวอร์พูลครับแล้วก็สบายหน่อยเปิดบ้านเจอฟูลแลมแล้วก็เขาเตะเอฟเอคัพเนี่ยกับหูกับทีมนอกลีกกับแซลฟอร์ด <laughs> ก่อนที่จะพรีเมียร์ลีกครับจะต้องเจอกับนิวคาสเซิล นี่แหละนิวคาสเซิลเสร็จปุ๊บต้องไปเยือน ลีดยูไนเต็ดเนี่ยเขาก็ประมาณนี้ถือว่า พอๆกันนะพอๆกันนะอยู่ที่ว่าแมตช์นี้แหละเพราะว่าเขาทำแต้มหลุดกับสเปอร์ไปแล้วถูกไหมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแมตช์นี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยจะยังไง ถ้าแต้มหลุดอีกนะเราเป็น9นะโอ้โหเราจะ แบบหายใจแบบ แน่ชื่นใจเลยถูกป่ะถูกป่ะ นะเพราะฉะนั้นโจทย์ในวันพรุ่งนี้คงจะเป็นไปอย่างอื่นไม่ได้ครับเราต้องชนะอย่างเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวก็ค่อยไปไล่เรียงกันในเรื่องของบทสัมภาษณ์ของพี่ต้าแล้วก็จะมาเจาะกันว่าบทสัมภาษณ์แต่ละประโยคมีความหมายอย่างไรผมตอนนี้ผมสนุกกับตรงนี้มากฮะ นอกจากมาอ่านว่าพี่ต้าพูดยังไงแล้วพี่ต้ารู้สึกอย่างไรพี่ต้าพูดถึงบรรยากาศของอะไรยังไง ต้องมาตีความหมายในความหมายอีกที <laughs> ต้องมาตีความหมายในคำพูดอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย เขาคิดอะไรอยู่ นี่ก็เป็นความสนุกของผมแล้วผมจะมาถ่ายทอดให้พี่น้องฟังแล้วกันพี่น้องอาจจะได้อ่านบทสัมภาษณ์มาแล้วอาจจะอ่านที่อื่นมาสัมภาษณ์อย่างนี้อย่างเงี้ยแต่ของผมอ่านสัมภาษณ์ให้และผมจะมาแปลความหมายในเนื้อหาที่เขาสัมภาษณ์ให้อีกทีให้พี่น้องได้ฟังในสไตล์ผมละกันที่ผมมองอย่างนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าผมก็มองพี่ต้า ค่อนข้างที่จะ เหมือนรู้ใจ <laughs> เหมือนรู้ใจ นะเอาประมาณนี้แล้วกันนะแหมก็ นะ ฝากไว้เหมือนเดิมสกอตพิวเล่นะฮะสกอตพิวเล่ที่เป็นเบอร์รี่สกัดแท้นะฮะเป็น young berry แล้วก็เป็นโกจิเบอร์รี่ที่เป็นสรรพคุณในเรื่องของบำรุงสายตา ดื่มไปเลยฮะ2 วันไม่ให้2 ขวด1 วันได้เลยฮะแล้วก็จะใช้เวลาไหนก็ได้จะเรื่องของจะไปแช่เย็นให้สดชื่นหรือว่าจะเก็บไว้อุณหภูมิปกติได้หมดเลยเปิดคลิกเดียวแล้วก็ดื่มมันเป็นช่วยเรื่องสายตาแต่ว่าก็ต้องในทานปริมาณที่เหมาะสมนะถึงจะรู้เรื่องนะว่าตาคุณดีขึ้นไหมแต่ผมทานเนี่ย ผมทานมาตั้งแต่ต้นปีนะฮะ เนี่ยซื้อทานตั้งแต่ต้นปีแล้วก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นสายตาเราเมื่อก่อนนี้เวลาเราใช้เยอะมันจะแบบพร่าบึมๆแบบรู้สึกไม่สบายปวดปวดแถวเนี้ยแต่ พอได้จุดตรงนี้ช่วยไปมันก็ทำให้รู้สึกเราค่อนข้างที่จะโอเคดีเพราะสายตามันสำคัญกับเราจริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะพี่น้องขอบคุณพี่น้องครับสำหรับการติดตามครับขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวๆไม่กดข้ามโฆษณาก็พูดอีกครั้งหนึ่งเพราะโฆษณามันเยอะจริงๆฮะแต่ก็ต้องเข้าใจช่องด้วยนะ ว่าถ้าเผื่อไม่มีโฆษณาช่องมันไปไม่ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีโฆษณาแสดงว่า YouTube เขาเห็นว่า พี่น้องให้ความสนใจเยอะเพราะนั้นก็ช่วยดูโฆษณาให้เขาหน่อย <laughs> อาจจะหันหลังอาจจะทำนู่นทำนี่ก็หน่อยฮะทำเป็นก้มๆหน้าไปฮะอย่าเพิ่งรีบไปกดข้าม <laughs> นะช่วยกันหน่อยแล้วก็ขอคนละไลค์ด้วยเหมือนเดิมนะขอคนละไลค์ด้วยเหมือนเดิมพี่น้องหลายคนบอกแหมผมอยากกดให้พี่ได้ทีละ10ไลค์มันก็ได้ไลค์เดียวแหละนะก็ ไปดูย้อนหลังใครไม่ดูย้อนหลังไปช่วยย้อนหลังแล้วกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันสำคัญนะอย่างที่บอกนะประมาณนี้แล้วกันนะครับทีมงาน AAU ที่21นะครับทีมงานที่พร้อมให้การปรึกษาเรื่องของประกันชีวิตประกันภัยก็ทักไลน์กันมา TONTCRAB นะครับ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยทักทายสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านครับส่งกำลังใจเยอะๆครับให้พี่น้องทุกหมู่เหล่าพี่น้องทุกเหล่าทัพที่อยู่ทั้งชายแดนภาคใต้หรือทั่วประเทศนะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ฮะ รวมถึงครอบครัวของพี่ๆทหารด้วยนะฮะที่เสียสละให้กับประเทศไทยมากๆจริงๆฮะ ขอคารวะด้วยจิต จากใจจริงๆฮะพี่น้องของเราทหารสุดยอดจริงๆฮะ ขอให้ผู้ท่านปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงขอให้ครอบครัวของท่านมีความสุขเช่นเดียวกันนะฮะพวกท่านสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs>